TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการต่อ ชุดไฟดักแฟนนะครับ เราก็มีรีโมท receive แบตเตอรี่ 1 ก้อน speed control แล้วก็ duct ที่เราจะใช้นะครับ วิธีการต่อง่ายมากนะครับ เราก็ต่อจากตัว speed control เข้าที่ duct ก่อน มันจะมีอยู่ 3 เส้นนะครับ เราก็ต่อเข้าไปก่อน ต่อสายไหนก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ใบพัดหมุนถูกทางไหม ถ้าหมุนไม่ถูกทางเราก็ใช้วิธีสลับสายนะครับ แล้วเราเอาสายอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับตัว receive ที่ช่อง 3 แล้วเราก็เปิดรีโมทคอนโทรลขึ้นมา ต่อแบตเตอรี่ นะครับ แล้วเราก็ลองเร่งทดสอบดูว่าลมออกไปทางนี้หรือออกทางนี้นะครับ เอาทิชชู่มาวางเช็ค ถ้าลมออกตรงนี้มันก็จะดันทิชชู่ ลองเร่งดูนะครับ ออกผิดทาง ลองดูนี่นะฮะ ถ้าออกผิดทางวิธีการแก้ง่ายมากนะครับ สลับสายเลยนะครับ เราก็สลับสายไหนก็ได้ สมมติเอาอันนี้ออกมาสลับกับสายนี้ ไฟไม่ช็อตนะครับ สามารถทำได้เลย เสียบสลับ เช็คดูมันควรจะต้องถูกต้อง เรียบร้อย ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ การต่อ ชุดไฟดักแฟน ตะวัน-รีวิว สวัสดีครับ